วิชาการก้าวหน้า เสริมคุณค่าคุณธรรม สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น มิลืมสิ้นเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียน bannanglaenai สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เชียงรายเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่เจ็ด ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูประจำการ สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ปัจจุบันมีนายสราวุธ ธนาคำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน ระเบียบวินัยดี มีความรับผิดชอบ รักษาวัฒนธรรมประเพณี มีความพอเพียง โรงเรียนบ้านนางแลใน ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เข้าร่วมเป็นเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม ของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน โรงเรียนบ้านนางแลใน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้สมัครเข้ายกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของโรงเรียนบ้านนางแลใน ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านนางแลใน มีการพัฒนาสภาพแวดล้อม ปรับภูมิทัศน์ในโรงเรียน ให้มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สวยงาม น่าอยู่ สร้างโรงเรือนเล้าไก่ เพื่อเลี้ยงไก่พันธุ์ต่างๆ ขุดลอกบ่อเลี้ยงปลา แปลงเกษตร แปลงสาธิตปลูกข้าว ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นวิทยากรสอนฟ้อน ซอพื้นเมือง ตีกลองสะบัดชัย ดนตรีพื้นเมือง เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ และพัฒนาส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนให้บรรลุผล โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี โครงการกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม โดยมีการประชุมคณะครู จัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม นำกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมของโรงเรียน สู่การทำงานปกติ ตามกลุ่มงานที่เกี่ยวข้อง ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน พัฒนาครูแกนนำ พัฒนานักเรียนแกนนำ เพื่อเป็นแกนนำในการดำเนินการ กำหนดกิจกรรม และครูผู้รับผิดชอบ เพื่อให้กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมของโรงเรียน บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้ทางบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการส่งเสริมคุณธรรม โดยบูรณาการในรายวิชาพื้นฐาน ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ผสมผสานกับการมีส่วนร่วม ในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมคุณธรรมให้ผู้เรียน เช่น โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และระเบียบวินัย กิจกรรมโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียน กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมชุมนุมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม โรงเรียนมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น แผ่นพับ ข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียน กลุ่มสังคมออนไลน์ มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน สร้างเครือข่ายหน่วยงานภายนอก รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา ทั้งในและนอกชุมชน ดังนี้ เครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เชียงรายเขตหนึ่ง เครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมของศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน เครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมระดับกลุ่มโรงเรียนนางแล เครือข่ายโครงการธนาคารสมาธิ สั่งสมบุญภาวนาบารมี สำหรับเด็กและเยาวชน โรงเรียนมีการประเมินผล และสรุปรายงานการพัฒนาคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลงานด้านโรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนผ่านการตรวจสอบคุณภาพ และยกระดับคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสองดาว โรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ที่ประสบผลสำเร็จ ระดับดีเด่น โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก รอบสี่ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระดับดี โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง โรงเรียนมีผลการประเมิน โอเน็ต และ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ อย่างต่อเนื่องทุกปี โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสืบสานขับซอพื้นเมือง จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และสมาคมศิลปินขับซอล้านนา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ด้านผู้บริหาร บริหารงานโดย นายสราวุธ ธนาคำ เป็นผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นอย่างดี ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการนำนวัตกรรมการบริหารงาน นางแลในโมเดล มาบริหารงานโรงเรียน มีโครงสร้างการบริหารงานคุณธรรมที่ชัดเจน มีกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตามโครงการ มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการปฏิบัติงานไปปรับใช้ในการพัฒนาคุณธรรม และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานสู่สาธารณชน ครูมีการสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่น รวมทั้งสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เช่น ร่วมเป็นวิทยากรอบรมคุณธรรมจริยธรรม เด็กและเยาวชนของเทศบาล ตำบลนางแล ครูเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง เข้ารับการอบรมออนไลน์ ตามโครงการพัฒนาต้นแบบ แหล่งเรียนรู้เชิงคุณธรรม และพัฒนาสถานศึกษาคุณธรรม ของศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ครูประพฤติ ปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติ ด้านต่างๆ ทั้งในระดับกลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านนางแลใน มีความรู้ ความเข้าใจ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นผู้นำ และผู้ตามที่ดี โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ และการปฏิบัติกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและระเบียบวินัย เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน มีระเบียบวินัยดี มีความรับผิดชอบ ทำงานตามเขตรับผิดชอบได้สะอาดเรียบร้อย ฝึกนักเรียนเป็นผู้นำ ผู้ตาม ในรูปแบบสภานักเรียน กิจกรรมโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียน นักเรียนได้เรียนรู้กิจกรรมการทำโครงงานคุณธรรมในระดับชั้นเรียน สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ และมีการเผยแพร่โครงงานสู่สาธารณชน ดังนี้ โครงงานหนูน้อยรู้รักวินัย ระดับชั้นอนุบาล โครงงานรีไซเคิลเปลี่ยนโลก ศิลปะจากเปลือกไข่ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โครงงาน เก็บก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โครงงาน โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ หนูหนูปลอดภัย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงงานรถมอเตอร์ไซค์จากไฟแช็ก ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โครงงานสิ่งประดิษฐ์จากถุงนม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โครงงาน ปิดไว้ปลอดภัยแน่นอน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงงาน การทำปุ๋ยใบไม้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมทานบุฟเฟ่ต์เท่แบบพอดีและพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล นักเรียนเรียนรู้การดำนา เก็บเกี่ยวข้าว การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ และไก่พันธุ์ต่างๆ เพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวัน แบบครบวงจร ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมออมทรัพย์ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักประหยัดและอดออม โดยนักเรียนทุกคนมีเงินฝากกับโครงการออมทรัพย์ของโรงเรียน และเก็บไว้ใช้จ่ายเมื่อจำเป็น กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ประกอบด้วย กิจกรรมอบรมสุดสัปดาห์ กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมตานก๋วยสลาก กิจกรรมชุมนุมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ประกอบด้วย ชุมนุมดนตรีพื้นเมือง ชุมนุมซอพื้นเมือง ชุมนุมฟ้อน ชุมนุมตีกลองสะบัดชัย กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และชั้นประถมศึกษาปีที่หก เข้าค่ายคุณธรรมในระดับกลุ่มโรงเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เข้าค่ายคุณธรรมในระดับโรงเรียน จากการจัดกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีการจัดตั้งกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีในชุมชน มีผลงานแสดงต่อสาธารณชนอย่างเป็นประจำ และต่อเนื่อง จนส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพิ่มขึ้น และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข